พลตำรวจเอกสมยศ นายกสมาคมฟุตบอลไทยสั่งทุกฝ่ายรวบรวมหลักฐานมือจุดพลุเกม AFC U17 เตรียมดำเนินคดีขั้นสูงสุด จากกรณีแฟนบอลบางกลุ่มทำผิดในการแข่งขันด้วยการจุดพลุระหว่างการแข่งขันฟุตบอล AFC U17 Asian Cup 2023 Thailand รอบรองชนะเลิศที่ทีมชาติไทย U17 แชมป์กลุ่ม A พบกับเกาหลีใต้ U17 รองแชมป์กลุ่ม B เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2566 ณ ปทุมธานีสเตเดียม พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า จากการเกิดเหตุการณ์สมาคมไม่สามารถนิ่งนอนใจ โดยได้สั่งการไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวบรวมหลักฐาน การกระทำความผิดในครั้งนี้ให้มากที่สุดทันที เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายขั้นสูงสุด ต้องขอขอบคุณแฟนบอลที่มีจิตสำนึกในสิ่งที่จะเกิดผลกระทบตามมาต่อภาพลักษณ์ความเสียหายต่อกับประเทศชาติ และขอขอบคุณแฟนบอลที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว ส่งหลักฐานทั้งภาพถ่ายและคลิปเหตุการณ์ให้กับสมาคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สมาคมสามารถรวบรวมหลักฐานที่สามารถดำเนินคดีในขั้นสูงสุดกับผู้กระทำความผิดในครั้งนี้